สำหรับนักเรียนที่ทำกราฟของตรีโกณแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนแกน x ให้เป็นค่าที่แสดงในรูปของพายหรือว่าเรเดียนนะคะ คลิปนี้ครูจะทำเป็นคลิปสั้นๆสำหรับนักเรียนนำไปใช้ในการปรับแก้แกน x นะคะให้อยู่ในรูปของเรเดียนก็คือในรูปของพายต่างๆ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม GeoGebra เข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะไปตั้งในส่วนของการติดตั้งนะคะไปยังปุ่มนะคะที่เหมือนกับรูปของพระอาทิตย์เล็กๆ ตรงขวามือด้านบนนะคะ แล้วก็กดลงไปนะก็จะขึ้นมาคำว่ากราฟิก เรียนกดคำว่ากราฟิกนะที่กราฟิกก็จะมีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะเลย เป็น preference ตรงนี้ของกราฟที่เราจะใช้ ก็จะมีคำว่า basic นะเราเลือกเมนูนี้จากไหนนะคะ ก็จะไปเลือกตรง preference graphic ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมกับวงกลมเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ press กดลงไปก็จะขึ้นคำว่า basic นะคะ แล้วก็มี x axis y axis แล้วก็ grid นะเราต้องการที่จะปรับแก้ในส่วนของแกน x ก็นะคะกดไปที่แกน x นะก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะคะงั้นครูลองปิดดูว่ามันคืออะไรบ้าง ถ้าเราโชว์ axis เนี้ยคือโชว์แกน โชว์ number ก็คือเป็นรายละเอียดตัวเลขที่ระบุบนแกนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของค่าที่เป็นค่าทางบวกนะคะตั้งแต่ 0 ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถทดลองที่จะกดลองเช็คงานว่า Object อะไรที่มันขึ้นมาบ้าง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือกดไปที่ distance นะคะในส่วนของแกน x นั่นเองแล้วก็กดเครื่องหมายถูก เราก็จะมีปุ่มลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายเหมือนลูกศรชี้ลงกดลงไปเราก็จะเลือก ก็จะมี 1 มีพายแล้วก็พายส่วน 2 เราต้องการความละเอียดของแต่ละช่วงขนาดไหนนะถ้าเป็นสเกลปกตินี่ก็อยู่ที่ 1 แต่เราต้องการจะปรับให้มันเป็นเรเดียนนะคะเรเดียนตรงนี้ก็จะมีพายกับพายส่วน2เพราะฉะนั้นครูก็จะเลือกตัวที่ละเอียดก็คือเราเลือกพายส่วน2นะคะก็จะเห็นว่าสเกลที่มันเปลี่ยนไปที่แกน x ก็จะปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการ ก็จะเป็นพายส่วน 2 แล้วก็พายนะคะตรงนี้เราก็สามารถเมื่อเราเปลี่ยนสเกลตรงนี้แล้วเราก็ไปปิดเครื่องหมายกากบาทที่ close ด้านบนมุมขวากดลงไปเราก็จะเห็นหน้าต่างของกริดหรือกราฟที่เราต้องการนะคะเราสามารถใช้เมาส์กลิ้งย่อขยายได้นะคะคุณครูจะทดลองพิมพ์กราฟตรีโกณสักหนึ่งชุดนะคะ เอา sin x ก็แล้วกันนะคะในช่องของ input นะตอนนี้คุณครูติดตั้งให้มันไปอยู่ด้านบน sin x นะก็จะขึ้นตัวไอคอนเมนูขึ้นมานะคะพิมพ์ sin x ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นกราฟของ x นะคะครูเปลี่ยนสีนิดนึงนะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสเกลของเราเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในรูปของพายเราก็จะเห็นค่านะคะได้ง่ายขึ้นเวลาเช็คลิมิตนะคะตอนนี้เราจะใช้เรื่องของกราฟเนี่ยนะคะไปดูหรือพิจารณาลิมิตของตรีโกณนะคะจากใบงานที่ 1.1 ที่ครูมอบหมายไป เราก็จะได้กราฟที่มีสเกลนะคะที่แกน x นะคะสอดคล้องกับตรีโกณมิติของเราจะได้พิจารณาง่ายขึ้นใครที่อยากเปลี่ยนสีนะคะใครที่ยังทำไม่คล่องนะคะตรงปุ่มที่แสดงฟังก์ชันของไซน์เนี่ยนะจะเป็นสีฟ้ากราฟเราก็จะเป็นสีเทาๆนะเราสามารถเปลี่ยนสีหรือว่ากดปิดเปิดได้นะคะเราก็อยากเปลี่ยนสีแล้วก็มากดตรงคำว่ากราฟิกด้านบนนะที่มีลูกศรอยู่ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะลองกดดูนะคะก็จะมีสีให้เราเลือกเปลี่ยนสีตามใจชอบแล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มความหนาของเส้นนะคะว่าให้หนามากหนาน้อยได้นะคะตรงนี้นะแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้ในการดูลิมิตของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแกนหรือสเกลของแกน x ให้เป็นรูปของค่าของพายนะหรือมีความละเอียดที่มันแสดงให้เห็นถึงว่าเราดูแล้วมันง่ายขึ้นนะคะในการดูลิมิตที่มันเป็นช่วงเรเดียนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ